If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับไอตีสล็อตเหมือนเดิมเลยนะผมอยู่กับ สิบสอง iwinr เนาะนี้พอดี เอ ดี เอ็ม แม่งปิดนะครับผมท่านผู้ชมเอ๋ย ก็ยังเจ็บคอเหมือนเดิมเลยกูก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ กลุ่มแกรนแจ็คพอตเลยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับ มีเวลาไหนบ้างนะครับผมเมนแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะท่านผู้ชม อืมใครเฮียทักมาดักหนาวเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวตึงเดี๋ยวตึงนะครับผม เราอยู่กับค่าย พี จี สล็อตเหมือนเดิมเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าน้องค็อกเทลสุดเซ็กซี่นี้ของเราจะแจกหรือเปล่านะครับผมปล้นเขายกเขาร้านเจเนี่ยกูวันนี้เพราะคลิปนี้ไม่นำหนุนให้เล่นตามนะผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แหกปากนะครับคลิปนี้เก็บทรงก่อนเจ็บคอไอ้เหี้ยเอ๋ย ก็พกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเลยละกันนะพกกดไปเลยละกันเป็นยังไงครับผมวายช่องสองช่องสามโอ้โหสวยงามยกขาไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะพี่น้องเอ๋ย ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียด โอเคมาเอ้ยโอเคโอ้โหทำไมมันเชื่อมโหดจังวะ ไหลเลยนะวันนี้ คือเมื่อวานไม่อยู่นะเพื่อนเอ๋ยปัญหาคือไม่ได้ลงโบนัสรอบค่ำของเมื่อวานนะผมรอบนี้ก็เลยหาเกมแบบ เล่นไปเรื่อยเปื่อยลูกเขมาจังหวะนี้เชื่อมสุดยอดเวเลกงเวเลกูดว่ะยกขารอบที่สองแล้วเพื่อนเอ๋ย ทำไมยกบ่อยจังวะ เข้าไปตอนนี้ก็สามร้อยแล้วท่านผู้ชม ยังไงเพื่อนเอ๋ย ปัก อย่างเงียบนะอย่างเงียบ อย่างเงียบ อัดอั้นตันใจเหลือเกินอยากจะตะโกนแหกปากนะแต่เจ็บคอ เอส เค โตเคมาจังหวะนี้เอ้ย ยังไงยังไงน้องสาวพี่ โบรบะไหมโบรบะกดโบรแตกบะกดบัวแตกบะบะบะเชียอะไรล่ะ <laughs> เงียบคลิปนะครับผมมาดูว่าโอเค ลูกเจมาต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับแจ็คแคนต่อ ขอแบบมาการิต้าเข้มๆนะครับบวกไปน้ำส้มแก้เจ็บคอน้ำส้มเลยนะน้ำมะนาวไว้ อย่างไงครับผมแปดบาทเลยนะขออนุญาตเลยแล้วกัน เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผมขึ้นฟรีมาแล้วครับอืม เออเฮ้อเลยทีเดียวเชียวตอนนี้โอ้โหวายช่องสองช่องสามครับผมติดเชื่อมสิบจังหวะนี้ยังไงต่อเพื่อนเลยมันติดดอยอย่างวะ ติดหยุ่มหยิมมากเลยยัดขี้เลย ฮัลโหลเพื่อนเอออย่างนั้นแหละเปิ้ลจ่าเปิ้ลจ่าต้องอุกตรงเอเต็มจอแสบตาจ้าซะเหลือเกินจังหวะนี้โอ้โห ยกขาอีกแล้วยกบ่อยเหลือเกินบางทีใจละลายนะบัดนี้ มา เจ็ดหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดหรือเปล่า ปาดเข้าไปหนึ่งทีอือหือปูดพลาดเร็วปูดยังไงตังกูเนี่ยไหลปลูดเลยเคยายยังไงเพื่อน พลาดนะเลยลูกพลาดนั้นเลยเออเชื่อมบ่ายช่องสองไอ้เหี้ยเออเชื่อมันทำเหี้ยอะไรเจไม่ติดนะเฮ้ยเออเออ กลับเลยเออสวยงามครับผมยังไงต่อครับโอ้โหแกเจ็บคอเลยตัดเออคอกูนี่แบบอืม แสบคอเลยนะน้ำมะนาวเปรี้ยวปาก โอ้โหท่านี้ที่คุ้นเคยและเคยคุ้น <laughs> ท่านี้อีกแล้วนะ มาท่านี้ทีไรแบบนี้เออฮือทุกทีเลยกูจังหวะนี้โอ้วิสกี้ไปหนึ่งดอกครับอย่างนี้วิสกี้เฉยกูดัดจริตมากครับผมร้อยยี่สิบนะผม เราข่าวแทนได้ไหมน้องสิบหมุนนี้ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลทั้งมวลเจ็ดร้อยห้าสิบจุดสี่ศูนย์สตางค์มันนำขี้อะไรก็ไม่รู้นะผม ก็มายอดกันยอด bet กัน bet ยี่สิบนะท่านผู้ชม ไหลไหมลูก ไหล ย่างไงย่างไงอาโลเอออย่างนั้นแหละลูกเล็กสิบมารับเชื่อมลูกเจไปหนึ่งดอกจะเอาไว้เช็คแคนกับตัวคิวหรือลูกเคไปโอ้โหที่เคียบุหรี่ <laughs> ที่เคียบุหรี่เฉย ใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่แบบเหล้าแล้วเคียบุหรี่ใช่ไหมเมื่อกี้ รูปนี้เป็นสื่อถึงอะไรไม่เข้าใจความหมาย อืมอืมเออแต่ลูกเล็กสิบมาจังหวะนี้โอ้โหโคงเคคุยคุยอะไรเต็มไปกูทุยบ่ายไม่ได้ไม่ได้เซ็นเซอร์ก่อนนะครับตืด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  เต็มจงเต็มจอกันเลยเมื่อกี้กูตกใจนะครับผมแสงมันจ้าแสบตาเหี้ยตากูจะบอดแล้วเมื่อกี้ อีกหน่อยกูคงต้องแบบใช้ภาษาใบ้ในการเล่นแล้วนะผมคอกูจะระเบิดไหมเนี่ยจัดไปหกสิบหกสิบหยอดหยอดไปหนึ่งที ถ้าหยอดไม่ติดก็ลด bet นะแนะนำเลยยี่สิบบาทก่อนแล้วกัน sample sample ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลน้องซ่าของพี่อือฮึ หยอดอีกสักทีแล้วกัน bet หกสิบหกสิบไปหนึ่งหนึ่งสิบห้าห้าทีเรียบร้อยห้าทีเต็มจอไปหนึ่งทีคูณแปดนะครับผมห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทมาแล้วเพื่อนเอ๋ยยกขาไปหนึ่งดอก มาดูว่าน้องจะโก้งโค้งไม่ออกไม่โก้งโค้งวะเอาเอาแชมเปญราดหน้าเฉย เอาเรื่องจัดห้าพันแล้วเพื่อนตอนนี้เรามาไกล เริ่มไกล แต่กูเจ็บคอมากจังหวะนี้ฮัลโหลเพื่อนอ่าเปิดจ้าเออสวยงามเลขสิบมาจังหวะนี้โอ้แบบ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 ลิ้นพันกันเลยกู รู้สึกว่าจะแข็งเริ่มแข็งแหละเริ่มแล้วนะ bet ร้อยนี่พอกูเพิ่ม bet ร้อยเมื่อไหร่ ความบรรลัยมาทุกที ย่างไงเพื่อนอ่าย่างไงอ่าเออสวยงามเลขสิบมาจังหวะนี้จะผสมกับเจโอ้โหลูกโคงลูกเจน้ำมะนงมะนาวเต็มจอเต็มจอไปหมดเลยลูกเจมาอีกหนึ่งทีนะผมเชื้อใบอีกมามามาคาริต้าไม่มีเขียวๆผ่านจริง ฟังไม่ทันเจ็บคอกูแลบเหลือเกินช่วงนี้ยกค่าไปทั้งหมดเท่าไหร่เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วผมโอ้โห เอาแชมเปญสาดหน้าเล่นเนี่ยได้รวยเกินบางที หมื่นสองหมื่นสองนะ ยังไม่พอเหมือนจะโลภ เหมือนรู้สึกมีคนโลภนะครับผม บะบะโบบะโบบะโบบะไปโบบะไปหนึ่งทีอุ้ยรู้สึกซื้อฟรีได้ด้วยไหม bet สองร้อยอุ้ยสวยครับผมหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาแล้วยกขาไปอีกหนึ่งทียกทั้งคงทั้งคลิปกันเลยทีเดียวเชียววันนี้ โอ้โหเวเลคงเวเลกูดว่ะอันนี้หมื่นห้าเนี่ยที่บอกซื้อฟรีได้เฉยนะครับผมหรือว่าซื้อตั้งนานแล้วกูเพิ่งเห็น ก็จัดไปเลยหมื่นห้าอย่าคิดอย่าได้คิดกดทีเผลอไป เอาให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะครับหมื่นห้านี้จะเจ๊งหรือจะได้หรือว่าจะอะไรก็นะ ฮัลโหลนะมะนาวแกเจ็บคอก่อนนะครับผมบอกอย่างนี้ไอวิสกี้ไปล้างคอยหนึ่งทีอย่างนี้ครับโอ้โหลูกเคมาครับผมระเบิดวันช่องที่สามยังไงต่อเพื่อนเอ่ย เอออืม ไรจงไรจัดไรจงไรจัดยังไงครับอากาศดินบ้าไปนะครับผมทรงเอเต็มจอนะครับผมมาพักวิลล่าสามสิบห้าคนไปหนึ่งทีเออ มุกเก่าก็ยังเล่นอยู่เคเอาไปห้าพันเลยดอกนี้ ฮัลโหลเพื่อนโอ้โหลูกเคมา บลักกักบลักกักยังไงเพื่อนเอ่ยบลักกักแล้วยังไงต่อลูกเจมาครับผมโอ้โหทรงเจเต็มจอ ลูกเคต่อตรงต่อเนื่องแตกไวและก็ไม่ติดคำนวณอีกเหมือนเดิมไอเอสเป็ด สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะผมท่านผู้ชมตอนนี้ปาไปหมื่นห้าแล้วนะครับ เออเออเออยังไงครับห้าหมอนสุดท้ายห้าหมอนใจกู เลขสิบอ่ะ ขอจะแตกแล้วกูจังหวะนี้โอ้โหลูกเคมาช่องช่องที่สามช่องที่สามติดแก้วน้ำมะนาวบวกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะผมคั่วไหมถั่วลันเตาหรือว่าอะไรสักอย่างเลยนะครับผม เป็ดอัดอัด บางทีเล่นจะใช้ใจนะครับจะใช้ความหมายนะครับรูปมันทำเฮี้ยอะไรก็ได้ <laughs> บางทีกูไม่เข้าใจรูปมันนะมันสื่อถึงอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล จบกันชีวิตฉันและเธอได้ไปหมื่นห้านะครับผมท่านผู้ชมเอ่ยตอนนี้ปาไปหมื่นเจ็ด <laughs> ซื้อเท่าไหร่วะซื้อหมื่นห้าบวกมาสองพัน ครอบพระคุณอย่างยิ่งยวดและยวดยาดโอ้โหอยากไงครับผมลูกเจมาตุบตับตุบตับหัวใจมันตึบตึบตึบแต่ไม่ขึ้น scatter เฉยเป็ดมาตึบตึบตับตับเฉย เอายังไงเอายังไงเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดแจ้งเห็นแจ้งไปสิครับผมหนึ่งร้อย เป็ดสองร้อยโอเคขึ้นฟรีเฉยนะผมสิบหมุนดอกนี้ว่ายังไงเจ๊ เจ๊จะแจกไหมไม่แจกกูเผาร้านนะบอกเลย บานางว่ายังไงมามะนาวไปอือเจ๊บอกมึงเจ็บคอนักใช่ไหมเอาไปแดกไปยี่สิบแก้วจังหวะนี้โอ้โหเจ๊ใจดีเกินเพื่อน โอ้โหโชว์ท่าสุดเซ็กซี่อลังการงานสร้างเลยนะครับผมอือหน้าอกไซส์แปดสิบบวกบวกบวกเลยนะครับนั่นน่ะ <laughs> บอกจะไปเจ๊อุบาทจังวะ เออสวยงามครับผมสามมาแล้วยังไงต่อเพื่อนหกหมุน อืมแล้วก็มีคนด่ากูอีกนะครับผมเจเออเฮียนี่คิดดีไม่ได้เลยนะ <laughs> ยังไงครับโอ้โห แม่น้องนวลนางมาทั้งตัวแบบนี้แต่ไม่ได้คำนวณได้ยังไงฮัลโหลลูกคีลูกทุยลูกคิวลูกคิวเฉยกูฮัลโหลเล็กสิบมาจากว่านี้โอ้โหด่ามะนาวใจอ่อยเหลือเกินใส่รู้ว่ากูเจ็บคอนะครับผมไหลยาวไปน้องเอ๋ยไปให้ไกลไปให้สุดแล้วหยุดที่เขาว่าหมดตูด ก็ถึง สามสิบเค แล้วนะ ตามเป้าเลย ตั้งไว้ สามสิบเค มันแถมไหมไม่แถมด้วย โอเคท่านผู้ชมเอ๋ยก็ตอนนี้บวกมานะผมสามหมื่นหรือ สามสิบเค แต่แต่ แต่กูยังไม่พอใจไงเล่า มีคนโลภและเหล่าแถวนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย ให้มันนานจัดนานจัด สักที่สักดอกดอกหนึ่งพอเลย พอเนี่ยกูน่าอยู่ที่สามหมื่นอ่ะจริงๆ โอเคมาว่ะเพื่อนโอ้ยแปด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 เลยนะครับผม กี่บทตดหายนะครับเลขนี้ แปดแปดไปเอาไอ้เหี้ยเก้าเก้าพันมายังไงวะ เมื่อกี้มันแตกแปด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 ไม่ใช่ โอเคสามหมื่นห้าพอพอพอก้อนเลย ติดมาก็แบบบุญอ่ะไปว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกระทืบ subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะผม เออเจ็บคอนะครับผมช่วยกด sub กันด้วยครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเป็นแรกใต้คลิปเลยไปแล้ว บ๊ายบาย